สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
พี่พีนครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นอะไรเงี้ยพี่ก้าวเริ่มอยากจะลงทุนแล้วเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ อ่ะ อุ๊ยจริงเหรอขอแนะนำนะว่าถ้าสมมุติจะสร้างตึกสวยๆหรือว่าซื้อพื้นที่ใช่ไหมเอาที่แบบออกแบบดีๆนะให้คนเนี่ยน่าสนใจแล้วก็อยากเข้าไปค่ะ
อืม อืม เออ ใช่ครับแล้วตอนนี้พี่ก้าวกำลังหาอยู่นะหาคนที่เขาจะมาออกแบบให้อยากได้ทั้งสวยด้วยดีด้วยแล้วก็ให้มันตรงนะกับสภาพปัญหาหรือสภาพแวดล้อมต่างๆที่บ้านเรามีอยู่อะ
อืม ค่ะ อ๋อ เหมาะมากๆเลยถ้าใครที่สนใจเรื่องนี้อยู่นะคะเพราะว่าพี่มีทีนไซดอลของเราจะพาไปที่สาขาวิชาสถาปัตยกรรมเพื่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับ โอ้โหพี่พีน
อืม
รู้ไหมครับว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นหลักสูตรวิชาชีพการบริหารสถาปัตยกรรมเฉพาะด้านเบื้องต้นแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะ
เฮ้ยจริงอ่ะสุดยอด
ใช่ ให้มีความสอดคล้องนะครับกับนโยบายการพัฒนาของประเทศในปัจจุบัน
อืม
เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ในแต่ละยุคสมัยมีการเปลี่ยนแปลงของประเทศไปเยอะเพราะฉะนั้นในสถาปัตยกรรมเนี่ยเฉพาะด้านนะมันก็เลยเป็นอะไรที่มีความจำเป็นมากๆเพราะเราต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพสังคมไปเรื่อยๆไงครับ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ตึกสวยๆเนี่ยขึ้นสูงเต็มเมืองไปหมดเลยนะคะอย่างเช่นร้านกาแฟถ้าพี่ก้าวอยากมีร้านกาแฟใช่ปะก็ต้องทำมูดที่มันแบบน่านั่งเหมาะสำหรับคนอยากกินกาแฟใช่ไหม
อืม ใช่ อืม ใช่
แล้วน้องๆล่ะคะสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะกับช่วง Open House on Air
Open House on Air
พบกับพี่มีในช่วง Open House on Air ครับ น้องๆ รู้ไหมครับว่าเวลาที่เราจะสร้างบ้านหรือออกแบบอาคารใหญ่ๆ สักหลังหนึ่งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีหนึ่งอาชีพที่สำคัญมากๆ ครับ นั่นก็คือสถาปนิกนั่นเองครับผม และวันนี้พี่มีพาน้องๆ มาอยู่ด้วยกันที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับพี่มีจะพาน้องๆ มาทำความรู้จักกับสาขานวัตกรรมการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ชื่อฟังดูแปลกๆนะครับ จะมีอะไรให้เราติดตามบ้างตามพี่มีไปดูข้างในเลยดีกว่าครับไปเลย น้องๆ ครับ และตอนนี้พี่มีอยู่กับอาจารย์อเนกนะครับที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็เกณฑ์การรับเข้าสมัครเรียนที่นี่ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์อยากจะถามอาจารย์คำถามแรกเลยครับว่าการเรียนการสอนของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงครับ สาขาก็ฟังดูชื่อแบบว่าไม่ค่อยจะคุ้นหูเท่าไหร่เลย
ครับผมก็ถ้าพูดถึงการเรียนการสอนของสาขานี้นะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสถาปัตย์เพื่อการพัฒนาอสังหาความโดดเด่นของที่เนี่ยเราจะโดดเด่นด้านเรื่องของ ทั้งสถาปัตย์และเสริมด้วยเรื่องของแนวธุรกิจ
ครับ
โดยเฉพาะจับไปที่วงการอสังหาดังนั้นนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในด้านนี้จะต้องมีความรู้ด้านเกี่ยวกับทั้งการตลาด
อืม ครับ
สามารถ ออกแบบ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้าน
ครับ
นะครับทาวน์เฮาส์คอนโดโรงแรมอะไรต่างๆให้ตอบโจทย์กลุ่มการตลาด
ครับผม
เพื่อมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต้องดูความเป็นไปได้ทางการเงิน
ครับ
นะครับวันนี้
คือพูดง่ายๆว่าจบไปเนี่ยเป็นได้ทั้งสถาปนิกแล้วก็เป็นได้ทั้งนักธุรกิจเลย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับสุดท้ายครับอาจารย์เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนคงจะเริ่มอยากเข้ามาเรียนที่นี่แล้วครับมีช่องทางการรับสมัครหรือน้องๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
<laughs> ก็ถ้าในช่องทางการสมัครนะครับเราก็จะมีการสอบเข้าก็สองรูปแบบก็คือแบบสอบตรงนะครับแบบสอบตรงแล้วก็สอบ admission นะครับโดยนักศึกษาต้องมีความพร้อมด้านเรื่องของความถนัดสถาปัตย์ที่เตรียมเข้ามาบางส่วนนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงยังไงก็ตามก็ต้องขึ้นอยู่กับความตั้งใจ
ครับ
และความมุ่งมั่นจริงๆที่เข้ามาเพราะว่าต้องบอกเลยว่า
อืม
สาขาเนี้ยเราจะเรียนค่อนข้างที่จะมากกว่า
อืม
นะครับเนื้อหาที่เราเรียนมากเพราะเราเรียนทั้งสถาปัตย์หลักแล้วก็เติม ด้านธุรกิจแทรกเข้าไป
ครับ
นะครับก็ต้องมีความมุ่งมั่นความตั้งใจค่อนข้างสูงที่จะเข้ามาที่นี่ นะครับ
ได้ครับโอเคครับอาจารย์สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยกันขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
เชื่อว่าน้องๆก็คงจะได้ความรู้กันไปแบบเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้พี่มีจะพาน้องๆไปเดินดูในสาขาวิชาบ้างว่ามีอะไรที่น่าสนใจรอเราอยู่ครับ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในของคณะแล้วครับพี่มีจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับไกด์ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นไกด์สาวสวยด้วยที่จะมาทำหน้าที่พาพวกเราไปเยี่ยมชมในคณะครับพี่นิกกี
สวัส้ดีค่ะ
มาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เนี่ยตอนแรกพี่มีก็นึกว่าจะต้องเจอกับหนุ่มมาสเตอร์แบบว่ามาแบบว่าผมยาวอะไรอย่างนี้นี่ผมยาวเป็นหนุ่มหรือเปล่าครับเนี่ย
แปลงแล้วแปลงแล้วไม่ใช่
พูดเป็นเล่นไปใจเสียนะครับเนี่ยโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึงห้องแรกแล้วใช่ไหมครับพี่นิกกี้มันคือห้องอะไรครับ
ใช่ค่ะ ห้องเรียนเลคเชอร์วิชา Finance Investment ค่ะเป็นการ
วิชา Finance
ใช่ เป็นการลงทุนทางการเงินที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
อ๋อได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วย
ค่ะ ใช
โอเคงั้นเราไปดูเลยดีกว่าว่าข้างในเขาเรียนอะไรกันอยู่
่ ได้
มันจบยุค customer lead หรือลูกค้าคือพระเจ้าไปแล้ว แต่มันเข้าสู่ยุค value คุณซื้อสินค้าตัวนั้นเพราะสินค้าตัวนั้นมีคุณค่าว่าเฮ้ยเอาเท่านี้peak พอ ความเร็วประมาณนี้ฮาร์ดดิสก์ประมาณนี้ ถ้าคุณไปอยู่บริษัท XXX ซึ่งเน้นแต่ profit อย่างเดียว ไม่เน้นเรื่องคุณธรรมใดๆทั้งสิ้นในการพัฒนาธุรกิจสิ่งที่คุณจะโชว์เขาคือ คุณเนี่ยโคตรเขี้ยวเลยหรือ
แล้วเราจำเป็นที่จะต้องเรียนเรื่องการเงินหรือการลงทุนอะไรขนาดนี้มากน้อย
เพราะฉะ นั้นถ้าคุณ
แค่ไหน
ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวบังคับ
เดินมาสัมภาษณ์กับผม
ของสาขาที่จำเป็นที่จะต้องเรียน
แล้วคุณเนิร์สมาเลย ใส่แว่นมา
โดยที่แต่ละปีจะมีเพิ่มระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วก็แปะลงไปด้วยเกรด
อ๋อ
ใช่ อันนี้เป็นวิชา Finance ที่จะเป็นการเงินขั้นสูงการลงทุน
3.85 ได้ทำงานเครื่องจักรปะ แปลว่าในโลกครับ
อันนี้ขั้นสูงแล้วเพราะว่าปีสี่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหเดินขึ้นบันไดมาเหนื่อยจริงๆนะครับเนี่ยมีลิฟต์ก็ไม่ยอมขึ้นด้วยนะเรามันสาย slow life slow life ไง
ใช่
ตอนนี้พี่นิกกี้ก็พาเรามาถึงอีกห้องนึงแล้วมันคือห้องอะไรครับพี่นิกกี้ครับ
อันนี้คือห้องสตูดิโอของสาขานะคะ
เขากำลังเรียนวิชาอะไรกันอยู่อะครับ
อันนี้เรียนวิชาดีไซน์ค่ะ เป็นการ critique แบบเบื้องต้น
อืม
ค่ะ
ไปดูข้างในได้ไหมครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่บรรยากาศดูแบบว่าโอ้โหจับกลุ่มกันคุยกันจริงจังตามเข้าไปข้างในเลยครับพี่นิกกี้นำไปเลยครับ
ได้ ได้
เห็นที่เขาจับกลุ่มนั่งคุยกันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้นี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับพี่นิกกี้
เป็นการ ถ้าเกิดว่าภาษาที่เราเรียกกันคือการ critique แบบ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรียกง่ายๆคือการประชุมปรึกษาอาจารย์ประจำกลุ่มอะค่ะที่ได้ว่าแต่ละกลุ่ม
อืม
ปรึกษาว่าเออเนี่ยโครงการนี้ถ้าเกิดว่าออกแบบแบบนี้จะเป็นไปได้ไหมสวยไหมหรือว่าถูกกฎหมายหรือเปล่าอะไร
อืม อ๋อแล้วคือโครงการที่ได้มาคือได้มาตั้งแต่ตอนไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะ ก็แล้วแต่ชั้นปีแล้วแต่ช่วงก็จะค่อยๆเริ่ม step ยากความยากขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
อันนี้เป็นของปี3ก็จะเริ่มทำคอนโดอพาร์ตเมนต์กันค่ะ
ครับ อ่า เดี๋ยวเราขอไปดูกลุ่มนู้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ลองดูว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
กำลังศึกษาเป็นภาพเป็นแนวทางอะค่ะว่าจะทำภาพเป็นแนวอะไรดี
อ๋อ เป็นแบบหา reference อะไรอย่างเงี้ยเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรของงานครับ อืมโปรเจกต์
อันนี้ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็นแปลนห้องอะค่ะว่าห้องเราน่าจะจัดโซนประมาณไหนมีห้องนอนห้องน้ำขนาดเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม แต่อันนี้คือ marketing analysis เออแสดงว่าเวลาเราเรียนทุกวิชาหรือหลายวิชาในสาขาเลยหรือเปล่าที่จะได้เรียนตั้งแต่เรื่องของ marketing analysis ต้องวิเคราะห์ก่อนที่จะมาสร้างเป็นตัวอาคารตัวตึกอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะสาขานี้จะเน้นเป็นพิเศษ
อืมเป็น process แบบนี้ในหลายๆวิชาเลยอ๋อโอเคครับ และตอนนี้นะครับพี่นิกกี้ก็พาพวกเรามาถึงห้องที่ได้ทำการเอา โมเดลมาวางไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตัวอย่าง
มีห้องอะไรยังไงบ้างครับพี่นิกกี้ครับ
ก็คืออันนี้เป็นโปรเจกต์ตอนปีหนึ่งนะคะก็ทำห้องคอนโด เล็กๆใช่ห้อง50ตารางเมตร
อ๋อ อ๋อบางอันเป็นตึกไปเลยแต่อันนี้เป็นห้อง
ใช่เป็นแค่ห้องออกแบบเฉพาะภายในห้อง
อ๋ออย่างนี้ห้องเดียวอันนี้อะไรครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นบ้านเดี่ยวค่ะที่ออกแบบให้คนญี่ปุ่นใช่ก็จะถอด
อ๋อเป็นบ้านก็มี
นี้
ออกแบบให้คนญี่ปุ่นหมายความว่าลูกค้าเป็นคนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เหรอในโจทย์อ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องออกแบบให้ตรงกับฟังก์ชันการใช้งาน
อ๋อ
ที่เขาได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ย
จะต้องมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้โอ้คุณไปทำของเขาพังทำของเขาพังหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ ใช่ ไม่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 
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะดูอันนี้ อันนี้เป็นอะไรครับ
ค่ะ เป็นคอนโดค่ะอันนี้เป็น high-rise แล้วก็อันนี้เป็นคอนโด
อ๋อ
low-rise
อ๋อก็คือแบบสูงกับแบบ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต่ำๆเตี้ยๆหน่อย อ๋อต้องนับต้องมีกี่ชั้นขึ้นไปเขาถึงจะนับเป็นแบบไฮครับ
เออสูงกว่าตามกฎหมายจะสูงกว่าจะนับเป็นเมตรอะค่ะอันเนี้ยจะสูงไม่เกิน23เมตร
อืม
จะถือว่าเป็น low rise ถ้าสูงกว่านั้นก็คือถือว่า ให้เป็น high rise เลยค่ะ
อืมโอเคครับอันนี้ละครับ
อันนี้เป็นแบบขยายของตัวนี้ค่ะ
อ๋อเป็นแบบขยายของหลังนึงในตัวนี้แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น
Master Plan Model
ค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
เป็นโปรเจกต์ Mixed Use แนวราบ
ๆครับ
ค่ะก็คือเป็น Final Project ที่ออกแบบผังโครงการทั้งผังโดยที่ประกอบด้วยหลายๆ อย่างอยู่ในผังโครงการ
อืม
ก็มีทั้งทาวน์เฮาส์มี เหมือนตลาดเป็นโกดัง
อ่า
cargo สินค้าแล้วก็มีบ้านเดี่ยวอยู่ในโครงการเดียวกัน
ครับผม อืมเป็นโครงการใหญ่มีทุกอย่างเลยมีสระว่ายน้ำมีอะไรอย่างนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นิกกี้มากเลยนะครับที่มาพูดคุยกันก่อนจากกันไปอยากจะให้ฝากอะไรถึงน้องๆนิดนึงครับ
ได้ค่ะ ค่ะก็สำหรับสาขานี้นะคะก็เป็นสาขาที่รวมไว้ตั้งแต่สถาปัตยกรรมการเงินการบริหารแล้วก็เรื่องของกฎหมายสำหรับน้องๆที่สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้นะคะก็ลองดูว่าหลักสูตรของเรามีอะไรลองดูว่าชอบไหม ลองเข้ามาดูโมเดลก็ได้นะคะก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ ที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคครับก็สู้ๆนะครับน้องๆตั้งใจมากๆสำหรับใครที่อยากเรียนที่นี่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นิกกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับเรียกว่าได้ทั้งความสนุกสนานแล้วก็ความรู้เต็มเปี่ยมสุดยอด
ได้ค่ะ
ช่วงหน้ามาทบทวนความรู้ภาษาอังกฤษกับอาจารย์ปุยฝ้ายกันนะครับ
รายการของเราวันนี้เราจะมาให้เทคนิคดีๆ ก็คือเป็นการเทคนิคการอ่านโดยการดูโครงสร้างประโยค